ทางพิจิตรทีวีอยู่ในขณะนี้ก็
ล่อง เรือมาหารัก
มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวย สตางค์ เชื่อเถิดนา พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า
วันนี้นะคะก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านใดยอดรักรีสอร์ทนะคะที่นำน้ำดื่มยอดรักมานะคะรวมทั้ง
ในเรื่องของการที่จะได้ เชิดชูบุคคลสำคัญในจังหวัดพิจิตรนั้น เป็นสิ่งที่ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ข้างหลังก็มีชมรมเรารัก ยอดรักสลักใจนะครับ ได้ฟังจากท่านอำเภอนิดนึงว่าในฐานะ
กับของทางผู้ใหญ่ นะฮะบอกเรียนหนังสือมาด้วยกันนะครับก็ที่ดีงามนะของเราชาวจังหวัดพิจิตรมีชมรมมี
ของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็คงจะต้องมีบทบาทภารกิจสำคัญยิ่งต่อมาแล้วนะคะว่าปีนี้นะคะก็เป็นปีแรกนะคะที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่คงจะได้รับโอกาสดียิ่งอย่างเช่นนี้ต่อไปนะคะแล้วก็คงจะเป็น
น้ำคู่เรือเสือยัง
ที่